สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับมาดามอิงแลนด์กันอีกแล้วนะคะสำหรับในคลิปนี้นะคะ เปลี่ยนบรรยากาศมาเม้าท์มอยกันแบบเบาๆบ้างนะคะ หลังจากที่เราคุยกันเรื่องหนักๆมาหลายคลิปแล้วนะคะ คลิปนี้ดิฉันก็เลยจะมาเล่าความเป็นบ้านนอกของตัวเองให้ฟังบ้างนะคะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนานแล้วแหละตั้งแต่สมัยมาอังกฤษใหม่ๆเลยนะคะ คือดิฉันมามาอังกฤษครั้งแรกเนี่ยปี สองพันห้า นะคะ ผ่านมาถึงปีนี้ก็ สิบห้าสิบหก ปีแล้วนานแล้วแหละ เหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นนานแล้วนะคะ เป็นธรรมดานะคะ มาใหม่ๆเนี่ยก็เหมือนบ้านนอกเข้ากรุงอะนะ ก็ไม่รู้เหนือไม่รู้ใต้นะคำว่าไม่รู้เนี่ยเยอะมาก โดยเฉพาะเรื่องการเข้าห้องน้ำสาธารณะนะคะ เป็นอะไรที่หลอนมากเลยสำหรับดิฉันเนี่ยไม่รู้ทำไม หลอนยังไงไปฟังค่ะ เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นในร้านอาหารนะคะ ก็ไปกินข้าวในรีสอร์ทเลยนะคะ ก็ธรรมดานะกินข้าวเสร็จก็จะไปเข้าห้องน้ำห้องน้ำในร้านอาหารมันก็ธรรมดาเลยค่ะ ก็แบ่งเป็นห้องน้ำหญิงห้องน้ำชายเหมือนบ้านเรานี่แหละ เข้าไปก็ปกติธรรมดาไม่มีอะไร แต่มันมาเกิดปัญหาหลังจากทำธุระเสร็จแล้วเนี่ย ดิฉันหาที่กดชักโครกไม่เจอ <laughs> ก็หันซ้ายหันขวาหันหน้าหันหลังแล้วก็งงว่าเอ้ยประเทศนี้ก็ทำที่กดชักโครกไว้ตรงไหนเนี่ยหาไม่เจอนะคะ ขณะที่ก้มๆเงยๆอยู่ด้านนอกเราก็ได้ยินเสียงแล้วนะคะ มีคนมารอต่อเข้าห้องน้ำแล้ว จะออกไปอย่างนี้ก็ออกไปไม่ได้นะคะ ก็ต้องพยายามหาให้เจอนะคะ ก้มๆเงยๆก้มๆเงยๆมือก็ไปดันข้างฝา เพื่อที่จะก้มดูนะ ปรากฏว่าอยู่ๆชักโครกมันทำงานขึ้นมา ก็ตกใจอีก เอ้า มันทำได้ยังไง แล้วก็ไปสังเกตที่มือเรานะคะ คือผนังสองฝั่งอะนะคะ ด้านขวามือ มันจะมีแผ่นสแตนเลสนะคะ แผ่นประมาณฝ่ามือเราเนี่ย มันจะติดเรียบอยู่กับข้างฝาด้านฝานะคะ แล้วก็เอามือไปแตะตรงนั้นชักโครกมันก็จะทำงานนะคะ ดิฉันก็เลยไม่มั่นใจก็ลองแตะดูอีกครั้งหนึ่ง เออ มันทำงานจริงๆด้วย ก็เลยได้ถึงบางอ้อ อ๋อ ชักโครกประเทศนี้ก็ทำงานกันแบบนี้นี่เองนะคะ แต่กว่าจะเจอก็ใช้เวลานานนะคะ สุดท้ายเปิดประตูออกมาก็มีผู้หญิงฝรั่งสองสามคนก็ยืนรออยู่นะคะ แล้วก็มองมาที่เราด้วยสายตาประมาณว่ามึงเข้าไปหลับอยู่เหรออะไรประมาณนี้นะ ด้วยความที่เราก็อายไม่กล้าที่จะบอกว่าฉันหาที่กดชักโครกไม่เจอนะคะ ภาษาอังกฤษก็ไม่ค่อยแข็งแรงก็เลยได้แต่พูดสั้นๆว่า I'm sorry <laughs> พูดได้แค่นั้นนะ นี่เป็นเหตุการณ์หนึ่งแล้วนะ เอาอีกเหตุการณ์หนึ่งนะคะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในโรงแรมนะคะ ก็เป็นช่วงวันหยุดพักผ่อนนะคะ ก็ไปพักผ่อนเมืองพักตากอากาศกันนะคะ กับสามี สามีก็เป็นคนขับรถนะคะ ทีนี้เนี่ยใกล้จะถึงโรงแรมแล้วแหละ ดิฉันก็เกิดอาการท้องเสียขึ้นมานะคะ ก็บอกถามสามีเมื่อไหร่จะถึงทีเนี่ย สามีบอกอีกสิบนาทีทนหน่อยอะไรเงี้ย บอกอุ้ยเร็วๆ ไปถึงโรงแรมปุ๊บนะคะ สามีก็ไปเช็คอิน เราก็ไปวิ่งหาห้องน้ำเข้าห้องน้ำในล็อบบี้ของโรงแรมนะคะ เข้าไปถึงก็จัดการเสร็จสรรพอะไรเรียบร้อยธุระเรียบร้อยว่างั้น แล้วก็หลอนกับปัญหาเดิมอีก คือหาที่กดชักโครกไม่เจอนะคะ คือมัน <laughs> หันซ้ายหันขวาหันหน้าหันหลัง ไอ้แผ่นสแตนเลสที่เราเคยเห็นมันก็ไม่มี ไอ้ปุ่มเปิมอะไรมันก็ไม่มี แล้วก็งงว่าโรงแรมเนี่ยเขากดชักโครกกันยังไงนะคะ โชคดีว่าด้านนอกเนี่ยมันไม่มีใครมารอต่อคิวเข้าห้องน้ำนะ คือโรงแรมมันก็ค่อนข้างจะเงียบอะนะ ก็ยืนหันซ้ายหันขวาจะทำยังไงดี จะทิ้งไปแบบนี้มันก็ไม่ได้ มันเป็นธุระหนักด้วยนะคุณ ก็เลยตัดสินใจเปิดประตูออกมานะคะ สามีก็ยืนรออยู่ที่ล็อบบี้นะคะ ก็เลยกวักมือเรียกสามีบอกมานี่หน่อย <laughs> สามีก็เดินมาถามมีอะไรเหรอ บอกว่าไอหาที่กดชักโครกไม่เจอ อยู่กดให้หน่อย สามีก็เลยเดินเข้าไปในห้องน้ำมีการผงะนิดนึงด้วยนะ และสามีก็เดินไปกระตุกสายนะคะ คือถ้าสมมุติว่า พูดให้นึกนึกภาพออกง่ายๆ คือถ้าเรานั่งอยู่บนชักโครกใช่ไหม ด้านขวามือเรามันจะมีสายห้อยลงมา บางที่ก็เป็นสีเขียว บางที่เป็นสีแดง แล้วมันก็จะมีปุ่มนะคะ แล้วก็แค่กระตุกปุ่มนั้นนะคะ ชักโครกมันก็ทำงานแล้วนะ อ่ะ ก็เลยได้ถึงบางอ้อนะคะ ทีนี้หลังจากนั้นก็เลยถึงได้รู้ว่า เอ๊ะ ทำไมลง ห้องน้ำสาธารณะแต่ละที่เนี่ย คือจะทำถึงทำที่กดชักโครกไว้แปลกๆ เพราะเขามีไว้บริการสำหรับผู้พิการนะคะ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้พิการนะคะ คือถ้าเป็นตามห้างใหญ่ๆเนี่ยนะ คือห้างเนี่ยมันมีพื้นที่เยอะใช่ไหม เขาก็ในแต่ละห้างจะมีห้องน้ำเป็นห้าห้องสิบห้องเลย แล้วก็จะมีห้องน้ำพิเศษสำหรับคนพิการนะ อันนี้เป็นธรรมดา แต่ถ้าหากว่าตามสถานที่เล็กๆ อย่างโรงแรมหรืออย่างร้านอาหารผับอะไรพวกเนี้ย บางทีสถานที่มันแคบเขาไม่มีห้องน้ำไว้สำหรับคนพิการ เขาก็เลยจะต้องทำไว้เนี่ยไอ้พวกที่กดปุ่มที่ชักโครกอะไรพวกนี้ไว้เนี่ยเผื่อไว้สำหรับคนพิการเพื่ออำนวยความสะดวกให้ด้วย ก็มาถึงบางอ้อทีหลังนะคะ แต่กว่าจะรู้นะคะ ก็หลอนอยู่พักใหญ่นะคะ <laughs> อันนี้เรื่องนะเรื่องเข้าห้องน้ำเนี่ยเออเป็นประเด็นได้เหมือนกันนะอ่ะคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะคะ ติดตามกันต่อไปนะคะ กับมาดามอิงแลนด์สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ